สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนนะครับผมสวัสดีแฟนคลับบ้านฮัก
ค่ะ
เอ บี ด้วยนะ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนบาวโจกับสาวสีนี่สีมาเบาถึงเรื่อง ลูกบุญธรรม ลูกสาวบุญธรรมของพ่อแอนเออพ่อบอยก็แม่แอนสาวสี
ค่ะ
มายังไงอะไรยังไงมีที่มาที่ไปไม่ได้มีไม่ได้บังเอิญนะ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน
อืม
เรียกได้ว่าเป็นบุญนำพาวาสนาต่อกัน
ครับ ครับผม
เนาะ ค่ะ
อ่ะหลายๆคนเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คงหูข่าวแล้วนะครับว่าบอสบอยสิริชัยกับซอแอนอรดีเนี่ยได้รับน้องเพชรกับน้องพลอยมาเป็นลูกบุญธรรมทั้งเป็นฝาแฝดเนาะเป็นฝาแฝดด้วยกำลังน่ารักเลย
ค่ะ ลูกสาวฝาแฝดนะคะ ค่ะ
แล้วเราไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่เป็นคลิปของทาง
หมอลำใจเกินร้อยนะคะ
อ่า
ที่คุณบอยกับคุณแอนได้มาพูดถึงว่าน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยก็คือมาได้ยังไงมาอยู่กับพ่อบอยกับแม่แอนได้ยังไง
อ่า ครับ อือฮึ ครับผม
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกนะบ่าวโจ้
ครับอ่ะ
กับสิ่งที่คุณแอนกับคุณบอยได้เล่าฉะนั้นเราเปิดคลิปไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ
ครับ ครับผมขออนุญาตนะครับผมคลิปจากบอยสิริชัยใจเกินร้อยนะครับขออนุญาตเปิดคลิปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลย
เออ
ผมคิดว่าเอามาเล่าให้แอนอรดีฟังมันก็คงจะจบแล้วก็คือไม่มีอะไรอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ดีๆแอนบอกให้โทรหาหลวงลุงผมก็โทรหาพ่อครับผมเรียกพ่อนะ
ครับ
พ่อครับพอดีมือนี้มีคนเพิ่นเสียเอาเอาหลานมาให้เลี้ยงเอาลูกมาให้เลี้ยงเอาลูกมาให้เป็นเด็กแฝดเอามาท่านให้ไหมครับพ่อพ่อล่องล่องล่องพิจารณาหรือเบิงให้แน่ว่ามาแบบไหนแล้ว
เออ
จะดีหรือไม่ดีหรือหรือมันจะเป็นยังไง
อืม อืม
ตอนนั้นท่านรับแขกอยู่ค่ะ
ครับ
อ๋อ
จริงๆท่านรับแขกอยู่แต่ว่าก็ก็ก็แกก็เงียบไปแป๊บนึงแล้วแกก็เลยพูดขึ้นมาอ๋อมากับยายใช่ไหม
ครับ
เฮ้ย
อันนี้คือผมเปิดลำโพงนะ
อุ้ย อันนี้รายการ
แล้ว
ผมเปิด
อะไรขอ
พ่อนี่
ลำโพง
เอฟ ซีพูดต่อลูก
พ่อนี่ก็เลยแบบว่าคือเรายังไม่ได้พูดใช่ไหมล่ะนี่ก็เลยเปิดนี่ก็เลยเปิด
เราไม่ได้พูด
ยังไม่ได้พูดอะไร
ลำโพงว่า มากับยายใช่ไหมก็มองหน้ากัน
ค่ะ
เออ
หนูก็มองหน้ากันมากับยายใช่ไหมเด็ก
ยายคนนี้ผมขาวทั้งหัวใช่ไหม
อ๋อ
อืม
คือขาวอีหลี
หลวง
พูดอย่างนั้น
ขาวทั้งหัว
ลุงหลวงพ่อ
เลย
นั่นแหละครับแล้วที่นี่คือคือมันตรงตรงแมนบอล่ะ
ในเลยพูดเลยก็คนลุก ตรงที่บอยเห็นเลย
แมนครับก็ก็คือยายคนนี้ก็ก็ผมขาวทั้งหัวจริงๆหลวงลุง
บอยเห็น
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเทวดาพายายคนนี้มา
พูดออกมาเอง
แมนครับเขาไปบนบานศาลกล่าวเขาไปขออยู่แล้วว่าให้มีคนมาอุปการะหลานเขา
อืม
อืม
แล้วที่นี่เทวดาก็เลยพาเพิ่นมา
เอ้า
อืม
ครับเทวดาก็เลยพาเพิ่นมาตั้งใจที่จะมาหาบอยกับแอนเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มากับยายเทวดาพายายมา
เขาเขาเขามีบุญเอาง่ายๆคือหลวงลุงก็บอกว่าเขามีบุญต่อเราทั้งสองคนนั่นแหละลูก
ครับ
ค่ะ
เลี้ยงไว้โลดมันสิค้ำสิคูณ
อืม
คือในในใจหนูอ่ะหนูคิดว่าถ้าเกิดหลวงลุงบอกว่าคือหนูรู้สึกแปลกไงแปลกที่แบบอยู่ดีๆเขาจะเอาเด็กมาให้เลี้ยงได้ยังไง
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่มันไม่คาดคิดอยู่แล้วในชีวิตของเราทั้งสองคนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่เราเคยคิดไว้สักอย่าง
เนาะ อ่า
เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่มันแปลกเหมือนกัน เราก็เลยแบบเอ่อมองหน้ากันแล้วก็บอกว่าเลี้ยงไว้โหลดลูกมันสิค้ำสิคูณ
เพิ่นเพิ่นบอกว่าคือเขาเป็นคนมีบุญ
ค่ะ
สักวันหนึ่งถ้าบอยแอนว่าเอาแต่สิมีคนมีบุญคนอื่นมารับไปคือดวงเขาเนี่ยดวงของเด็กคู่เนี้ย
น่ะ
ครับ
จะได้ไปอยู่กับผู้มีบุญโดยที่จะต้องพลัดพรากจากผู้ให้กำเนิด
อืมค่ะ
ครับถ้าบอยว่าเอาแต่สิมีคนมีบุญคนอื่นมาเอาแต่พ่ออยากให้บอยกับแอนเอา
อืม
รับ
เพราะเขาเป็นคนที่จะมามาค้ำมาคูนให้เฮา
ค่ะ
น่ะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญลูกบ่ต้องไปคิดถึงตรงนั้นคิดถึงแค่ว่าเราได้บุญได้กุศลนั้นยิ่งใหญ่เขาเอาคนมาให้ทั้งคนถือว่าเราเป็นผู้มีบุญมีบารมีพอ
ค่ะ
ที่คนเขาไว้ใจที่จะเอาลูกเอาหลานมาให้
ค่ะ แต่เหมือน
หลวงลุงก็วางสายไปหลวงลุงอยู่ดีๆหลวงลุงโทรมาอีก
ไม่เออ
อืม
เอ้า
คนพี่ชื่อพลอยนะคนน้องชื่อเพชร
อืม
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหน้านั้นคุณรู้ไหมเขาชื่ออะไรหรือว่ายังไงเขามีชื่ออยู่แล้ว
เขาเขามี
รู้เขา
ถูกไหม
ชื่อเขาเขามีชื่อ
มีชื่อของเขา
อ
ของเขา
แต่หลวงลุงอืยู่ดีก็โทรกลับมา
ม
ใช่
แอนคิดไปแล้วแอนคิดไปแล้ว
ค่ะ
คือพอพอแอนตอบว่าโอเคเนี่ยพอเรานอนคุยกันไปประมาณสองชั่วโมงเนาะ
ยังไม่ได้รับละ ไม่ถึง อ๋อ
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอาเราลองดูนะเราลองหาแนวทางดูเราจะรับมาเป็นบุตรบุญธรรมหลวงลุงโทรมาทันทีว่าคนหนึ่งชื่อพลอยคนหนึ่งชื่อเพชรคนพี่ชื่อพลอยคนน้องชื่อเพชรเหมือนเหมือนท่านรู้ว่าเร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 ิ่มมีมีใจแล้วอ่ะท่านโทรมา
ค่ะ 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 อ่า
คือท่านตั้งชื่อให้
อืม
ก็ตัดสายไปแล้ว
ใหม่
ค่ะ
อ่าท่านตั้งชื่อให้ใหม่
ตัดสายพี่แอนเจอครั้งแรกที่สนามบิน
ยัง ที่สนาม
ตอนนั้นแอนรู้สึกไงคะแอนเห็นแล้วเป็นไง
ไม่เห็นด้วย
อืม
สภาพเขาเป็นยังไงบ้างที่บอกลืมลืมถามลืมถามแอนลืมถามว่าเห็นน้องแล้ว
เอาเอาเอาจริงๆคือคือถ้าถ้าถ้าเรามองก็ก็ก็มอมแมมแหละมอมแมมแล้วก็คือเรารู้สึกว่าผิวพรรณเขาดีนะผิวพรรณเขาดีแล้วก็ดูตาดูอะไรอย่างเงี้ยดูลักษณะ
กะความเป็นอยู่ขันได้เว้ากัน เออ
คล้ายคล้าย
ท่าทางของเขาคือเขาเขาไร้เดียงสาเขาดูแบบน่าสงสารเขาดูเป็นคนที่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 น่าจะดีกว่านี้
ตาโต ค่ะ
ค่ะ
เออเราเราก็เลยคิดว่ามันแต่ว่าหลวงลุงบอกอย่างหนึ่งคือจะมีคนหนึ่งที่หน้าเหมือนแอนนะ
เอ้าจริงไหม
ใช่ตอนตอน
ไหนไหนบอกว่า
อันนี้
ที่
คล้ายๆนะ
ตอน
พี่บอกว่ายังไม่ได้เห็นหน้าจริงๆนะเพราะนอนหลับนอนหลับอยู่
คือยังไม่ยังไม่เห็นยังไม่เห็น แล้วทีนี้คือแบบมีคนหนึ่งที่หน้าเหมือนแอนจริงเหรอเราก็เลยไปไปไล่ดูรูปเราของเราตั้งแต่แบบตอนเด็กๆดูอะไรเงี้ยก็ก็ก็เหมือนจริงมีมีคนหนึ่งเหมือนจริง
ค่ะ จริง ตอนนี้พี่บอยได้ส่งรูปนั้นให้หลวงลุงหรือยัง
ยังไม่ได้ส่ง
ยังตอนนี้หลวงลุงก็ยังไม่รู้
ลุงลุงไม่มีเฟซไม่มีไลน์
ท่านท่านยังไม่ได้ดูเราใช่ไหมคะ
ยังไม่ค่ะไม่
ครับลุงลุงไม่มีเฟซไม่มีไลน์ครับมีแต่โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ปกติ
ทุกคน ทุกคนขนลุกไปพร้อมกันทั้งประเทศตอนนี้เท่าที่ดูอยู่ในขณะนี้
ครับ
สองหมื่นห้าพัน กว่าคนเนี่ยทุกคนพิมพ์เป็นเสียงเดียวกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขนลุกฟังแล้วขนลุกแล้วยิ่งกว่า
อืม
จริง
นั้นหลวงลุงยังบอกว่า อีกคนหน้าเหมือนแอน
ก่อนที่จะไปรับน้องเนี่ยผมก็ยังคุยกับแอนอยู่แอนเราทบทวนกันใหม่ไหม
เออ
พี่หนูตั้งใจมากแล้ว
อืม
หนูบ่อยากเสียความตั้งใจไหม
ครับ
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ เราไม่มีใครรู้อนาคตใครหรอกแม้กระทั่งเราหรืออนาคตของทุกคนไม่มีใครรู้เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่หนูเชื่อว่าถ้าเราทำดีมันก็คงดีเอาโอเคถ้างั้นเรารับมาเราจะไม่เสียใจกับเรื่องนี้นะแต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละเราจะไม่คาดหวังกับลูกคือเราจะไม่ไปทุกข์ใจสำหรับกำลังที่เขาสิ
ค่ะ ค่ะ
support คนที่เราจะเลี้ยงมนุษย์คนหนึ่งอ่ะเรามีพอแหละเราถึงจะคิดที่จะกล้าเอาคนเข้ามาในชีวิตและเราอ่ะเจอคนมาเยอะถ้าถามว่าบ่ย่านเสียใจบอก
เออ ค่ะ เออ
ผมเสียใจมาเยอะมากกับคนกับหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตวันนี้การที่เราจะเอาใครเข้ามาสักคนในชีวิตเราก็ต้องคิดมากพอสมควร
แม่ ถูก
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็เลยเอาโอเคทำเมียวางสันแล้วเอาเท่ากับตกลง
อืม
รับ
รับก็วัน
รับเราก็มาหาแนวทางเขาเนี่ย
ค่ะ
หาแนวทางว่าทำยังไงมันถึงจะถูกต้องทั้งคุยกับทางฝ่ายของผู้ให้กำเนิดของลูกแล้วก็คุยกับท่านพ่อผู้ว่าราชการจังหวัดเพราะมันก็ต้องผ่าน
อ่ะ อ๋อ
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อ๋อ
ปรึกษาท่านปรึกษาท่าน
ปรึกษาก่อนแล้วทีนี้
ครับ
ใช่
ถึงจะเราบินไปในวันที่บินไปปรึกษาท่านแล้วท่านก็บอกว่ามันมี
ครับ ปรึกษาท่านแล้วก็บอกขั้นตอน
ขั้นตอน
ขั้นตอนก็คือ ตอนนี้คือเด็กเป็นสิทธิ์ของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เอ้า เพราะอะไรคุณ
คือคุณยายแล้วก็แม่เขาเอาเด็กไปอยู่ในทะเบียนกลางเพื่อจะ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 รอรับ
เออ
จะหาผู้ปกครองอยู่แล้ว
ผู้ หาคนอุปการะอยู่แล้ว
เขาอะเขาตั้งใจเขาตั้งใจที่จะหาคนที่มาอุปการะลูกเขาตั้งนานแล้วแต่ว่าคือคือพอได้ได้ได้ไปก็ไม่ผ่านคนนี้ก็เช็คก็ไม่ผ่านอะไรเงี้ยคือ
ก็คือทำทุกอย่างถูกต้องหมดเลยค่ะ ค่ะ
เออ
คือเขาก็พูดแบบว่าหลาย
คือเขาจะมาเช็ค
มันต้องมีเกณฑ์ใช่
มันหลายคน
อ่า
ไหมครับ
แล้วอะไรเงี้ย
สถานะไม่ว่าจะ
ค่ะ
แต่แบบ
เป็นการเงินครอบครัวบ้านที่อยู่ด้วยนะคะ
คือคือก็ลองก็ลองมาถามเราดูว่าเราโอเคไหม
ครับ
ถ้าเกิดเป็นเฮากะเออเอาเอาไปแน่เอาไปเฮ็ดเอาไปเลี้ยงแน่สิแม่คือแบบเพิ่นบ่ไหวเพิ่นบ่ไหว
อืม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 
เออ
อีหลีจังซี่นะ
ครับหลังจากที่โทรปรึกษาท่านผอผู้ว่าเกี่ยวกับขั้นตอนแล้วเราก็เลยรู้แล้วว่ามีแนวทางที่จะเป็นไปได้ก็เลยนัดนัดรับเด็กก็ไปรับเด็กที่วัด
ไปรับเลย
วัดหลวงตาที่ที่ยายและแม่เขาพาไปเจอผมในวันแรก
แอนก็ไปเนาะวันนั้นแอน
ครับ ก็ก็ไปด้วยกันครับครับไปด้วยกันแล้วทีนี้ก่อนหน้านั้นผมก็ให้หลวงตาที่อยู่วัดนั้นนะไปสืบว่าครอบครัวนี้เขา
ไปด้วยกัน อ๋อ
เป็นยังไงเขามายังไงเขาเป็นใคร
โห ต้องเจาะก่อนเนาะ
ครับหลวงตาก็เลยไปเจอกับครอบครัวของของเด็กพอหลวงตาไปเจอหลวงตาก็สงสาร
ค่ะ อืม
ก็เอ็นดูก็บอกว่าหลวงตาไม่ใช่หลวงลุงที่อยู่เชียงใหม่นะครับก็อยู่ที่วัดนั้น
อ่าหลวงตากับหลวงลุงค่ะ
ครับ หลวงตาก็ไปเห็นก็เอ็นดูก็ส่งข้าวส่งน้ำให้ทุกวันหลวงตาเลี้ยงไม่รอนะลูกบอยกับแอนต้องมาเอาเด้อ
เพราะพี่บอยฝากฝังไว้ว่าให้ให้หน่อยดูหน่อยดูดูดูว่าเป็นยังไงเท่าไหร่ยัง
ครับ ครับ
ครับ
ไง ใช่ไหม
คือเขาบ่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมหยังดอกลูกบ่ต้องกังวลกับครอบครัวของเขาเขาตั้งใจที่สิเอาให้บอยกับแอนเลี้ยงไปเลย
ค่ะ
บัดที่นี่ผมก็เลยนัดรับก็มีพยานมีระดับศาสตราจารย์มานั่ง
มีใครคะ โอ้โหคุณก็คุณ
ใน
ใช่
จุ๋มทั้งสองเนี่ยเขาเขาเหมือนทำการบ้านทุกอย่างเหมือนเขาไม่ได้ออก
คือ ใช่ค่ะ
คือคือทุกอย่างมันจะต้องมันจะต้องถูกต้องมันจะต้องมี
มีไหม สักขีพยาน อืม
ครับ
พยานมันจะต้องมีมีคนรับรู้
ค่ะ
ในทุกๆอย่าง
มีศาสตราจารย์ไป
อ่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เนาะอ่ะโอเคครับ
มีใครไปอีกพี่บอย
ก็คือ
ฟังแค่นี้ก่อนเนาะใครอยากไปฟังคลิปเต็มก็ไปฟังได้ที่บอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับน่าจะมีลงคลิปไว้อยู่เนาะอ่ะขอบ
ใช่ ใช่ค่ะการที่จะอุปการะเลี้ยงดูเด็กสักคนเนี่ยก็ต้องมีคุณสมบัติที่พร้อมด้วยแล้วก็คุณแอนกับคุณบอยก็คือปรึกษาทั้งทางผู้ใหญ่ทั้งมีศาสตราจารย์เนาะพาไปรับแล้วก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเขาได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าทั้งหมดก่อนที่จะมาเปิดตัว
อืม ครับ ครับผม
อ่าแล้วก็ที่บอกว่าค้ำคูณ
อืม
บอกว่าลูกจะพามาค้ำมาคูณเนี่ยเห็นผลตั้งแต่วันแรกที่มาเห็นผลประจักษ์แก่สายตาได้เลยว่าพอน้องเพชรกับน้องพลอยเนี่ยเข้ามาเนี่ยทำให้อะไรทุกอย่างดีขึ้นนะคะดีไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะหนึ่งแหละครอบครัวมีความสุขคุณย่าคุณยายมีความสุขเนาะบอโจ้คือโอ้โหยิ้มทั้งที่ตื่นมานะเด็กเนี่ยบางบางจังหวะอายุอะค่ะเขาจะตื่นเช้าเลยนะ
อืม ครับ อืม
เช้าตู่เลยนะคะแล้วก็ตื่นมาก็เล่นเลยก็มีนะคะแล้วก็คือตามช่วงวัยแล้วคุณย่าคุณยายก็คือยิ้ม happy มากโดยเฉพาะคุณย่าแตนยังบอกว่ามาอยู่สองวันไม่งอแงเลยไม่งอแงแล้วก็อยากให้ลูกเนี่ยอยู่ดีสุขสบายไปตลอดอย่างนี้นะเออแล้วก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากแล้วก็เห็นคลิปแต่ละคลิปที่มีน้องเพชรพลอยอยู่ด้วยหูยอดวิวพุ่งมากเลยไม่ว่าจะเป็นของคุณย่าคุณยายหรือคุณบอยนะคะหรือว่าจะเป็นเพจญาติญาตินะคะที่ได้มาถ่ายคลิปลงหรือว่าใครที่ได้น้องเพชรพลอยไปอยู่ในเฟรมเนี่ยก็คือยอดวิวพุ่งมากนะคะด้วยความน่ารักแล้วก็มีคนหนึ่งหน้าคล้ายน้องแอนก็คือว่าคล้ายเกือบทั้งสองคนเลยเนาะ
อืม ครับผม ครับ อืม
ตาโตๆนะคะขาวๆคล้ายน้องแอนมากเรียกได้ว่าเป็นลูกนะคะที่ทางครอบครัวนะคะตั้งใจจะมอบให้คุณแอนและคุณบอยอุปการะเลี้ยงดูค่ะ
ครับผมบุญพาวาสนาส่งเนาะมีบุญร่วมกันมาก็เลยได้มาอยู่ด้วยกันเป็นแม่ลูกกัน
ค่ะ ใช่
อาจจะไม่ได้ผูกพันกันทางสายเลือดแต่เชื่อว่าก็คือเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็รักกันมากๆแน่นอนรอดูการเจริญเติบโตของเด็กทั้งคู่นะครับผมเชื่อว่าจะต้องเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพมากๆแน่นอน
อ่าไม่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
อย่างเซาซีเองนะคะอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงเซาซีเองก็เป็นบุตรบุญธรรมเหมือนกันค่ะไม่เคยเจอหน้าพ่อแม่แท้ๆนะคะแล้วก็ถูกพ่อแม่บุญธรรมเนี่ยเลี้ยงดูมาแบบลูกแท้ๆเลยเราก็เลยยิ้มตามไปเวลาทุกครั้งที่เห็นน้องเพชรกับน้องพลอยดีใจกับน้องๆที่ได้เจอแม่แอนกับพ่อบอยค่ะ
ครับผมอ่ะวันนี้เราสองคนก็ได้นำข่าวสารมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้สาวสีเมืองเลยบ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ